จ๊ะเอ๋พี่น้อง <laughs> เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งอีหยังนี่ เพิ่นมาทักทาย มาทักทายพี่น้อง <laughs> ทักทายเพื่อนๆ จ้า นะจ๊ะเอ๋ สวัสดีครับผม ผมมาขออยู่ด้วย <laughs> ให้ผมอยู่นำแน่ครับ เพิ่นว่า ให้ผมอยู่นำแน่ครับ หดสวนอยู่ดีๆ พี่น้อง เพิ่นนั่น เห็นแต่เพิ่นนั่น เต้นมับๆ เข้ามา พุ้น ทักทายหน่อย ทักทายหน่อยสิ ทักทายหน่อยเร็ว อักอักอัก ทักทายหน่อย ทักทายเพื่อนๆ หน่อยเร็ว สวัสดีครับผม สวัสดีครับ เอ๊ะ หรือจะเป็นตัวเมีย <laughs> หรือว่าจะเป็นตัวเมีย หรือว่าจะเป็นตัวเมีย สวัสดีครับผม สวัสดีครับ เออ มา มา มาเลย จะไปไหน ไปไสน้อ ไปไสน้อ เอา เออ มา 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 กระโดด กระโดดเลย หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม เร็ว กระโดด กระโดดเลยครับผม กระโดดเลยครับ กระโดดเลยครับ เป็นเพิ่นเป็นขวยขึ้นมาอยู่ในกระถางต้นไม้เนี่ย เพิ่นเที่ยวมาขวดอยู่ เวลาเพิ่นไอ้นั่น <laughs> สวัสดีครับผม สวัสดีครับ ให้ผมอยู่นำแหน่นั่น เห็นบ่น่ะ น่ะ น่ะ เอ้ย ไต่ขึ้นมา ไต่ขึ้นมาพุ้นนะ ไต่ขึ้นแล้ว <laughs> เออ ลงไปข้างล่างคือเก่า บ่ให้ขึ้น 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 สิไปอยู่ไส ไปขวด ขวดอยู่หั่นติล่ะนั่น เอ้ย ไปแล้ว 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 ไปเต้นเข้าในบ้านเลยพี่น้องจ้า เอ้า <laughs> เต้นเข้าในบ้านนะ